สวัสดีครับ ต่อยอดพัฒนาร้านขนมปังฮักสหาย
ด้านการวางแผนข้อดี รสชาติ ความรับผิดชอบ การแบ่งหน้าที่ ข้อพัฒนา การเอาของมาขายเพิ่ม การปรับสูตร การปรับเปลี่ยนร้าน
สอง ด้านความสะอาด ข้อดีใส่ถุงมือ ใช้ช้อนกลางในการชิม เช็ดโต๊ะทุกครั้ง ข้อพัฒนา ต้องเช็ดแก้วทุกครั้ง ของตกแล้วไม่เอามาใช้ เอาสเปรย์มาฉีดใหม่
ด้านรสชาติข้อดี ปรับปรุง รสชาติอร่อย รสชาติกลมกล่อม ปรุงตามใจลูกค้า ข้อพัฒนา ใส่นมเพิ่มตามลูกค้า ใส่ทุกอย่างให้พอดี ทำรสชาติให้ดีกว่าเดิม
สี่ ข้อดี การแบ่งหน้าที่การทำ สอง แบ่งหน้าที่ของแต่ละคนช่วยกันทำงาน ข้อพัฒนา อยู่กับร้านของตัวเอง ช่วยกันทำ ไม่เล่นกับเพื่อน อยู่ที่เสียงดัง
ห้า ด้านการบริการ ข้อดีคุยกับลูกค้าเป็นกันเอง ตามใจลูกค้าใจดีกับลูกค้า พัฒนา คุยเยอะกับลูกค้า เปิดเพลงเรียกลูกค้า เข้าหาลูกค้ามากขึ้น หก ด้านความรับผิดชอบ ข้อดี เตรียมของครบ ช่วยกันลงทุน การไปซื้อของ ข้อพัฒนา ไม่อยู่กับร้าน การเตรียมของ มากันตอนเช้า จากไม่อยู่กับร้าน พัฒนามาอยู่กับร้านมากขึ้นใส่ใจร้านมากขึ้น
สวัสดี
สวัสดีครับ
หนึ่งการวางแผนข้อดีล้างมือโต๊ะสะอาดได้กำไรพัฒนา ใส่เนยเยอะ สูตรไม่คงที่ของไม่ครบสองความสะอาดข้อดีล้างมือตลอดใส่ถุงมือโต๊ะสะอาดพัฒนาเพื่อนสกปรกเป็นบางคนฝนตกใส่แป้งกระทะไม่สะอาด
สาม ข้อดี หวานหอมกลิ่นวานิลาหอมเนย ข้อพัฒนาแป้งไม่สุก สี่ทำตามหน้า ข้อดีทำตามหน้าที่ทุกคน ข้อพัฒนาเพื่อนที่ไม่ ที่มีหน้าที่อื่นมายุ่งกับหน้าที่เรา
ห้า การบริการ ไอ พูดสุภาพ พัฒนา บ้างก็หลุดคำ หลุดพูดคำหยาบ หก ความรับผิดชอบ ข้อดี ทำตามหน้าที่ พัฒนา เดินหนีบางครั้งทุกคน
สวัสดีครับ
ต่อยอดพัฒนาลูกชิ้นทอด
หนึ่งด้านการวางแผน ข้อดี เวลาจะขายเตรียมลูกชิ้นมาตลอด ข้อสอง เวลาทอดเพื่อนช่วยตลอด ข้อสาม ช่วยกันคิดค่าซื้อของและกำไร ข้อพัฒนา หนึ่งไม่ ไม่ค่อยเตรียมแต่ก็เตรียมมาบ้างครับ สอง จะซักผ้าปู โต๊ะแต่ก็ไม่ได้ซักครับ สาม ไม่ค่อย ตั้งใจเก็บเงินครับ ข้อสองด้านความสะอาด ข้อดี ผ้าตกก็ไม่เอาไปขายต่อ สอง ถาดใส่ลูกชิ้นเราล้างตลอด ข้อสาม กระทะทอดลูกชิ้นพวกเราล้างกันตลอด ข้อพัฒนาใส่ถุงมือ สอง ใส่แมสสาม ไม่ให้แมลงวันมาขี้ใส่
สามด้านรสชาติ ข้อดี อร่อย กรอบนอกนุ่มใน ข้อพัฒนา อะไรเนี่ย อะไรเนาะ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
ให้น้ำจิ้ม
อ๋อ ไอมีน้ำจิ้มหลายแบบครับ
ข้อสี่ด้านทำงานเป็นทีม ข้อดีทอดก็ช่วยกัน ข้อพัฒนาเวลาไปซื้อของไม่ซื้อเกิน
ห้าด้านบริการ ข้อดีถ้าเหลือเราจะแถมให้ลูกค้า ข้อพัฒนา พูดเราพูดพูดคำหยาบกับลูกค้าทีไม่ดีครับ ข้อหก ด้านความรับผิดชอบ ข้อดีช่วยกันทำงาน ข้อพัฒนาคือ ช่วยกันทำงานที่เพื่อนยังทำไม่สำเร็จครับ
สวัสัดี
สว สดีครับ
ต่อยอดพัฒนาร้านหม่าล่าแซ่บซี้ด
หนึ่งข้อดีน้ำจิ้มอร่อย ช่วยกันขายล้างมือ ข้อพัฒนา ความสะอาดปรุงลูกชิ้นให้ดีขึ้นซักผ้าทุกครั้งครับ
ข้อสองด้านความสะอาด ข้อดีล้างของความสะอาด ด้านรสชาติข้อพัฒนา ทำเสร็จแล้วเก็บ ความสะอาดแล้วก็ ตัดมันแบบ
ข้อสาม รสชาติ อร่อย ข้อพัฒนา อยากอยากทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ข้อข้อสี่ข้อดีเอาลูกชิ้นมา ข้อพัฒนาเพื่อนไม่ทำหน้าที่ของ
ข้อห้า ด้านบริการ ข้อดี บริการดี ข้อพัฒนา ข้อหกด้านความรับผิดชอบ ข้อดี เพื่อทำหน้าที่ตัวเอง ข้อพัฒนา เพื่อนชอบไปร้านคนอื่นครับ